เอ้ยมาด้านข้าง
ไม่เอาข้างนี้ก่อนนะ
อ๋อมาด้านข้าง ตัวนี้นะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นตัว roll bar นะคะข้างตัว Outlander นะคะตรงนี้ก็ทนทานแข็งแรงใช้งานได้จริง
สีทนได้ค่ะ
นี่นะจ๊ะ roll bar ตัว Outlander นะคะแข็งแรงทนทานอย่างนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องพึ่งคนสุพรรณเสียงเนอร์กันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมซูโอเคพึ่งได้นะคะ วันนี้น้องพึ่งจะพามาชม รุ่นนี้นะจ๊ะรุ่น Mitsubishi Triton ตัว 2.4 GT Auto นะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ ราคารถอยู่ที่ 966,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะนะคะน้องพึ่งก็ติดโลโก้ไททันสปอร์ตให้กับลูกค้ากันนะคะน้องพึ่งก็ติดในส่วนของตัวซุ้มล้ออันนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะตัวซุ้มล้อก็อย่างที่เพิ่งบอกเราติดให้ทั้งสี่ล้อเลยนะคะอันนี้เราก็ติดตามให้กับลูกค้านะคะเราก็ติดชุดสเกิร์ตด้านหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
มีไฟตัดหมอกด้วย
ไฟตัดหมอก
ไฟ daylight ข้างล่างไง
อ๋อไฟ daylight ไหนวะ
ไฟ daylight ตรงข้างๆแกไง
นี่
เออ
ตรงนี้
หูแดงด้วย
หูแดงก็มา คอไฟหน้าก็มา นี่พร้อมกับคอไฟตัดหมอกก็มานะจ๊ะ มีคนเขาบอกว่า
บอกว่าอะไร
ให้ทำแบบนี้แหละ
ใคร
สติกเกอร์นะคะลายที่ลูกค้าชอบก็มาจ้า เบ้ามือจับตัวนี้นะคะ ก็ติดโลโก้สีแดงให้ลูกค้านะแบบสปอร์ตสปอร์ตจ้ามาด้านข้างนะเอ้ยมาด้านข้าง
ไม่เอาข้างนี้ก่อนนะ
อ๋อมาด้านข้าง ตัวนี้นะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นตัว roll bar นะคะข้างตัว Outlander นะคะ ตรงนี้ก็ทนทานแข็งแรงใช้งานได้จริง
สีทนได้ค่ะ
นี่นะจ๊ะ roll bar ตัว Outlander นะคะ แข็งแรงทนทานอย่างนี้ ตัวนี้เราก็ติดในส่วนของตัวครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะเพื่อความสวยงามเนาะดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถตัวโมเดล 23 ตัวเนี้ย เราก็ จะเปิดแบบธรรมดาก็ไม่ได้เนาะเราก็จะมีแบบช่วยผ่อนแรงให้กับลูกค้า นี่ เวลา ดึงลงอะไรเงี้ยค่ะ ปกติมันจะหนักเนาะเราก็จะลืมในการประคองมันมันก็จะดังโพะโพะดังโพะโพะก็ใส่ตัวช่วยผ่อนแรงให้กับลูกค้า เวลาเก็บก็เก็บง่ายๆ อย่างนี้เลยจ้า ตัวนี้กันชนเหล็กนะคะของ Outlander เนี่ยก็มีทั้งหูแดงกับหูบอลให้ด้วยนะจ๊ะแข็งแรงไม่แข็งแรงนะคะ น้องพึ่งเนี่ยหนักประมาณ40นะ
โกหก
หนักประมาณหนึ่งนะคะ ก็สามารถขึ้นลงง่ายนะคะ ตรงนี้ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะคะ
เปลี่ยนจากกันชนเก่ามาเป็นแบบนี้
เปลี่ยนจากกระชนเก่านะคะ เราก็มาใส่ตัวนี้ให้ลูกค้า
อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
ตัวนี้เป็นของ Outlander เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ แต่งสไตล์ลูกค้าแนวนี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ อยากชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็น้องพึ่งก็มีให้เลือกไล่รูปทรงเลย แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะใส่ตรงนู้นไม่ใส่ตรงนี้อะไรอย่างนี้เนาะโปรโมชั่นของรถรุ่นนี้ไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าดาว 25% ตอนนี้น้องพึ่งให้ไปเลยดอกเบี้ย 0% นะคะหนา 48 งวดนะคะ หรือลูกค้าจะเน้นใช้เงินออกรถน้อยนะคะ น้องพึ่งก็มีจัดโปรในส่วนของใช้เงินออกรถเพียง 59,000 บาทนะคะ พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเลือกได้นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องพึ่งจะฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะจ๊ะน้องพึ่งก็ขอความกรุณาคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับน้องพึ่งคนสุพรรณเสียงเนอกันด้วยนะคะในช่องมิซูโอเค พึ่งได้ ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ